วันหยุดเข้าพรรษาสร้างสรรค์จิตใจสดใส ด้วยรายการดีไทย PBS 6 นาฬิกาการ์ตูนสร้างสรรค์จินตนาการใน ThaiPBS Kids วันหยุด 7:30 น.กินอยู่อย่างดีกับกินอยู่คือวันหยุด 8 นาฬิกาเที่ยวอย่างสุขใจในเที่ยวไทยไม่ตกยุค 8:30 น.เบื้องหลังนักข่าวจากทั่วภูมิภาคในพลเมืองผู้เปลี่ยนทิศ 9 นาฬิกาดำดิ่งตามติดชีวิตจริงอันเปราะบางของปลาดารา 10 นาฬิกาสนุกไปกับภาพยนตร์แฟนตาซีมีสาระแนนนี่แม็กฟี่พี่เลี้ยงมหัศจรรย์ 13 นาฬิกาเชิดชูเกียรติศิลปินเอกของไทยในสยามศิลปิน และ 14 นาฬิกาสุนทรีกับดนตรีคลาสสิกใน Music Appreciate อย่าพลาดรายการดีที่คุณวางใจทางไทย PBS